เทคนิคในการเขียนขอบคุณที่ครูจะบอกตอนนี้นะก็คือ ให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากขอบคุณเงินจริงๆแล้วค่อยเขียน อย่าไปเขียนเพราะว่าอยากได้เงิน ถ้ารู้สึกว่าเขียนเพราะอยากได้เงิน อย่าไปเขียน และเทคนิคที่ครูจะให้ก็คือนะ ให้ทุกคนนึกถึงเงิน เงินที่เราได้รับมาจากบริษัท เงินที่เราได้รับมาจากคุณพ่อคุณแม่ ตอนสมัยที่เรายังเป็นเด็กให้ตังไปซื้อขนม คุณย่าคุณยายตอนปีใหม่เขาให้ตังเรา100 200อย่างเงี้ย ให้นึกถึงฉากนั้น ข้อนี้ก็คือหลับตาสักแป๊บนึงอ่ะ คิดถึงฉากนั้นอ่ะ ฉากที่เราไปเยี่ยมคุณย่าตอนสงกรานต์แล้วเขาให้เงินเราอะไรเงี้ย หรือฉากไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราได้รับเงินมาแล้วเรายินดี ฉากไหนก็ได้สักฉากหนึ่งในชีวิตที่เราได้รับเงินมาแล้วเราดีใจมากอ่ะ เราดีใจมากอ่ะ เงินเดือนก้อนแรกได้รับมา โอ้ยดีใจมาก ฉากที่เราดีใจที่สุดกับการได้รับเงินอ่ะ อันนั้นแหละ ขอสักแค่ฉากเดียวพอ หลับตาแล้วก็พูดคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ แค่เนี้ย มันก็เกิดสภาวะรู้สึกว่าเราสำนึกรู้คุณจริงๆ ไม่ได้เป็นการแบบว่าทำเพราะอยากได้ ไม่ใช่ แต่เป็นการทำเพราะเราสำนึกรู้คุณจริงๆ วิธีการที่ครูให้ไปก็คือวิธีการสำนึกรู้คุณแบบลึกลงไป จินตนาการเห็นภาพ เห็นภาพคนที่ให้เงินเรา บริษัทที่เราทำงานมาตั้งแต่จบใหม่ จนถึงปัจจุบันนี้กี่บริษัท หลับตาแล้วก็เห็นแค่ป้ายบริษัทก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ แล้วก็อีกประโยคนึงที่ครูได้จัดทำเอาไว้ใน EP ที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจ ไปฟังย้อนหลังก็ได้ เพื่อนำจิตตัวเองให้รู้สึกสำนึกรู้คุณจริงๆ อันนั้นทุก EP คือครูได้จูนจิตเอาไว้แล้ว พลังงานนิรันดร์คงอยู่นิรันดร์ คุณจะสัมผัสได้ว่าคุณมีความรู้สึกอยากจะขอบคุณจริงๆ ครูจำได้ว่าเป็นประโยคว่า ฉันขอขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ฉันเคยได้รับมาตลอดชีวิต เป็นประโยคประมาณนี้ ครูจำได้เพราะครูจูนจิตเอาไว้ คุณจะรู้สึกว่าเสียงนี้มันจะนำพาให้คุณรู้สึกถึงการรู้สึกแบบว่าอยากขอบคุณจริงๆอ่ะ อันนี้แหละใช้ประกอบได้เราเอาเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมาประกอบการขอบคุณได้เพื่อนำพาเราให้ไปสู่การรู้สึกอยากขอบคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าแบบขอบคุณเพราะอยากได้ ครูให้เทคนิคไปแล้วนะว่าขอบคุณแบบไหนจึงจะได้สิ่งที่เราขอบคุณมา ลองที่จะเปิดใจแล้วก็ฝึกที่จะทำ หลายคนเปิดใจแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีเวลา เราให้เวลากับคนอื่นมาเยอะมาก แต่ให้เวลากับตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเริ่มกันใหม่นะ ให้เวลาตัวเองนิดนึง ครูจะให้เวิร์กช็อปแบบนี้แหละไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันนำพาเราไปสู่เส้นทางที่เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless.